ไอ้โต้งได้การบ้านมาจากคุณครู คุณครูให้ไปหาคำตอบว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ พอไอ้โต้งกลับมาบ้านถามแม่ แต่แม่เนี่ยทำกับข้าวอยู่ แม่ครับแม่ครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวกูตีด้วยตะหลิวเลยนี่ หลังจากนั้นไอ้โต้งเลยเดินไปถามพ่อ แต่พ่อกำลังรับแขกอยู่ พ่อครับพ่อครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ เชิญเลยครับ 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 พอถามพ่อเสร็จเลยเดินไปหาพี่ชาย แต่พี่ชายแม่งกำลังดูหนังเอ็กซ์อยู่ พี่พี่พี่1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับพี่ เอาตูด เอาตูดเลย เอาตูด เอาตูด หลังจากนั้นจึงเดินไปหาน้องชาย น้องชายกำลังดูการ์ตูนอยู่ น้องน้องรู้ไหมว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ ก็อดจิล่าก็อดจิล่า พอมาถึงโรงเรียนคุณครูก็ถามโต้งว่า โต้งโต้ง1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ลูก เดี๋ยวเอาตะหลิวฟาดหน้าซะนี่ เดี๋ยวครูจะตีเธอนะนายโต้ง เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เธอจะเอาไงกับครูเนี่ย เอาตูด เอาตูด นี่เธอเห็นครูเป็นตัวอะไร ก็อดจิล่าก็อดจิล่า